วันนี้นะครับจะมารีวิวนะฮะ ซื้อโช้คมาใส่จักรยานคันนี้นะครับ จักรยานคันนี้ซื้อจากลาซาด้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับโช้คนะครับว่าผมจะมาเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ของมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะโช้คนะครับ เนี่ยฮะ สองตัวนะครับ ผมซื้อมานะฮะ ผมคิดว่าจะมาเปลี่ยนคันนี้นะครับ ลองมาแกะดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ <laughs> โอ้โห มันจะใช้ได้ไหมครับเนี่ย นะฮะ ดูจากในรูปนะครับกับ โอ้ พระเจ้า เอาไปใช้ทำอะไรได้เนี่ยครับ กระติดเดียวนะฮะ อ๋อ ใช้ได้ครับเนี่ยดูจากรูปนะครับ โอ้โหแจ่มเลยครับใช้ได้ แต่ลองชมกันมาใกล้ๆนะครับ มาเข้ากันนะครับ โอ้ยตายแล้ว มันจะใช้ยังไงอะครับเนี่ย แค่นี้เองอะ สงสัยต้องใส่ ตรงไหนดี ตรงไหนดีเนี่ย อ๋อ แค่นี้เองนะครับ ก็เอาไปใช้อย่างอื่นครับ ใช้กับรถคันนี้ไม่ได้ละ นะฮะ ราคา200 กว่าบาทนะครับ คู่หนึ่งนะครับ200 กว่าบาท นะฮะ ซื้อมาเสีย นะครับ แต่ไม่เสียหรอกแต่ต้องเอาไปใช้อย่างอื่นนะฮะ ครับประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปจะมาปั้นคันนี้นะครับ จะมาสอนวิธีต่อนะครับต่อแบตใช้แบตใช้ชุด control นะครับ เข้ามอเตอร์นะครับแล้วจะวิ่งให้ดูนะครับจะเปลี่ยนล้อเป็นล้อ รถเข็นทั้งหมดนะครับ เก็บล้อรถเข็นเก่าๆมาทำนะฮะ โอเคครับ